กริกกริ้วสวัสดีนะคะทุกคน เนื่องจากช่วงนี้เราห่างหายจากการพากย์คลิปเนาะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เจอเหรอ มาเล่นแบบคนเปรี้ยวคนมั่น ก็อยากได้ feel บรรยากาศเดิมๆกลับมาบ้างเนาะ นี่ไงเจอคนมั่นแถวนี้พอดีเลยแกก็ยิงไปเลยสิคะ มั่นเหรอ เปรี้ยวเหรอ ล้มไปสิจะวิ่งไปไหนคะหนูจ๊ะ เกมนี้กดมากับลูกแคนนะแก มี MM ฟ้า มี MM โทมิเอะแล้วก็มี MM D Max นะ ตอนแรกก็กะว่าจะวิ่งไปวงฟ้าข้างหน้า แต่เอ๊ะ แถวนั้นมีคนยิงกันเหรอ ขอแม่สอดหน่อยค่ะ นี่แน่ล้มไปเลยสิคะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะมีเพื่อนนะแก โอ้ยไรวะขอคิวหน่อยก็ไม่ได้เลยหรือไงล่ะ ฉันก็ยิงรัวไม่หยุดเลยแก นี่แน่นี่แน่มั่นมั่นมั่น เรามันเลือดนักสู้เลือดคนมั่นอยู่แล้วแกอย่าไปยอม และนี่ก็คือจุดจบของคนมั่น ยิงเข้าไปเป็นร้อยเข้าสวนมานัดเดียวจอด ฉันก็เลยบอกให้น้องดีแม็กแยกไปชุบก่อนดีแม็กไปก่อน หลังจากที่เราได้เกิดมาแล้วบนนั้นก็มีคนแกไม่รู้ขึ้นไปทำอะไรนี่แน่ไปไม่รอดแล้วค่ะ ขอพันยาแบบเก๋ๆไปก่อนตาม step ตามจริตคนมั่นคนเปรี้ยวเท่านั้น ไหนดูสิข้างบนมีของอะไรบ้าง ในขณะที่เรากำลังจะมาเก็บของแบบเพลิดเพลิน สายตาก็เหลือบไปเห็น
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกก็สงสัยนั่นปลาอะไร พอเอาฟามาสโคปไปออกปรากฏว่าเป็นคนแกงงมาก แล้วน้องมานั่งแอบตรงนี้คือน่ารักมาก แต่เราก็ยังหิวของค่ะเก็บของต่อไม่รอแล้วนะ พอเก็บของเสร็จก็กะว่าจะดิดลงไปข้างล่างตรงเคนเหลืองๆอะแกไปดักคนมั่น แต่ว่าฝั่งนู้นมีคนยิงกันอยู่หรอคะ ไหนคะแม่มาแล้วค่ะ ช่วงนี้จะมารับบทเป็นนักซุ่มยิงสาวยังไงแกปาดลงไปเลยสิคะแกตั้งไอบอกก็ไม่ทันหรอกค่ะว้ายใครอะใครอะ
ชิคกี้พายอยากมีผัว
งงมากมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงไอ้เราก็ตกใจหมดเลย ตอนแรกก็กะว่าจะลงไปข้างล่างล่ะแก แต่ตรงนี้วิวดีมาก มองเห็นอะไรอะไรได้เยอะแยะเลยหมดตี้ไปเลยสิคะมั่นอะแต่ว่าลงไปข้างล่างดีกว่าเนาะแก ตรงนี้ดูเหมือนจะเก๋เหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้เห็นขับซ้อนกันมาสองคนอีกคนนึงไปไหนเนี่ยเห็นกระโดดลงแวบๆอ๋อนั่นไงแกไม่รอดหรอกค่ะเร็วเหลือเกินเป็น the spirit หรอคะยังไงก็ไม่รอดแกเจาะไปเลยสิคะล่วงไปสิเปรี้ยวมาก และสุดท้ายเพื่อนเราก็ขิดเป็นปุ๋ยให้รากมะม่วงหมดแล้วแก เราคนเดียวจะไหวไหมแต่ว่าฉันเชื่อมั่นในตัวเองค่ะฉันคิดว่าฉันเล่นเก๋เล่นมั่นเล่นเปรี้ยวใครก็ต้านไม่อยู่ถึงเราจะเหลืออยู่คนเดียวเขามีกันอยู่สองคนเราก็อย่าไปกลัวแกพุ่งไปเลยสิคะเราเชื่อใจในฟาร์มาสของเรานี่แน่มั่นเหรอเปรี้ยวหรอหมายถึงฉันเนี่ยมั่นเหรอเปรี้ยวหรองงมากจุดจบคนมั่นค่ะ